คอกที่นี่จะประมาณนี้ฮะ จะอยู่ตามชายแนวกอบัวทั้งหลาย อือหือ เชี่ย มันได้จับ อื้อหือ ดูฮะ ดูฮะ กับนี้เลยนะฮะ วันนี้ มั่นใจตัวนี้ฮะ ทีเล็ก หกจุดห้า เซนนะครับ ตีหมายแบบนี้ฮะ เปิดการ์ดเลยนะฮะ เปิดการ์ดสู้เลยนะครับ ไม่ต้องมีแล้วเก่ากาด โดน โดนแล้ว งัดเข้าไป งัดเข้าไปครับ ไม่รอด โอเมนแบ็กนะครับ สิบสองยี่สิบ งัดกระจาย งัดแบบไม่ต้องให้เถียงกันเลย ออกมา ไม่ต้องไปไหน เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย ตัวนี้ต้องมีไซส์สี่นะครับ เนี่ยทีเล็ก ห้าจุดห้า เซนนะครับ เอ้ย ทีเล็ก หก หกจุดห้า เซนนะครับ กับงานชะโด แบบนี้เลยฮะ นี่ฮะ ทีเล็ก หกจุดห้า เซน เกี่ยวข้างปากแก้มเลย ปลดเหยื่อก่อนดีกว่า ชะโดไซส์สวยๆแบบนี้ เต็มเต็ม โดน โดนได้ กัดเบามากเลยนะครับ ต้องยกไว้ฮะเดี๋ยวมันจะเข้า สวะ แล้วตอนนี้เรือก็อยู่ในสวะด้วยนะครับ ขอออกไปก่อนแล้วกัน ต้องขาไว้โคโดดโดดโดด ติดหมิ่งฮะ เดี๋ยวขอออกนอกสวะก่อน เพราะตอนนี้เรือมันอยู่ในสวะตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับแปะลมไว้ แปะอ่าแปะข้างสวะไว้นะครับไม่งั้นลมมันจะตีพัดเรือออกนะครับ ทำให้ตีไม่ถนัด โดด ดูมันดูมัน ตัวนี้ต้องช้อนหางนะครับ เพราะว่าเบ็ดติดเงี้ยงเดียวนะครับ สาเหตุที่ต้องช้อนหางเพราะว่าเบ็ดมันติดเงี้ยงเดียวนะครับ ป้องกันเอ่อไม่ให้ตัวเบ็ดมันไปเกี่ยวสวิงทำให้ปลาหลุดได้นะครับ เอ้ยสวิง ตายหาละ เดี๋ยวอ้อมเรือมาก่อน โอเค มันเป็นเสน่ห์อีกแบบนึงครับทุลักทุเลดีเหมือนกัน ตกปลาบนเรือคายักนะครับ เพราะว่าหมายแบบนี้จริงๆต้องบอกว่า ขอบคุณเจ้าคายักฟิลฟรีลำนี้จริงๆเลยนะครับ เพราะว่าหมายแบบเนี้ยเรือ เรือเล็กจริงๆก็เข้าลำบากเรือสิบฟุตสิบเอ็ดฟุตก็เข้าลำบากเพราะมันต้องลุยลงบัวด้วยลุยลงบัวด้วยนะครับ มันจะสู้คายักไม่ได้ ว่ามันเพรียวกว่าลุยได้ดีกว่า นี่ พ่อมันอยู่นี่เลยฮะ ตัวนี้ที่กัดนี่น่าจะเป็นตัวแม่นะครับ โอเค เรียบร้อย นี่ แม่ฮะ ตัวท้ายนี่เป็นตัวแม่นะครับ โอเมนแบ็กสิบสองยี่สิบ เดี๋ยวขอปลดเหยื่อก่อนนะครับ เบ็ดติดเงี้ยงเดียว อย่าเพิ่งโดดสิลูก เดี๋ยวก็จะได้ปล่อยแล้ว ปล่อยคู่เลย เบ็ดติดเงี้ยงเดียว เลยต้องเป็นสาเหตุที่จะต้องช้อนหางนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเห็นไหมฮะ ตาเบ็ดมันจะที่เหลือมันจะไปเกี่ยวสวิง ถ้าเราช้อนหัวเนี่ย โอกาสที่ปลาหลุดมีสูงมากนะครับ หลายๆคนถามว่าพี่เหยื่อดำตื้นที่พี่ใช้เนี่ยเหยื่ออะไร เห็นพี่ใช้บ่อยเหลือเกิน ไม่บ่อยได้ไงก็สำหรับ เอ เอ ถือว่าเป็นตัวหมาเลยนะครับ ตีคอกเนี่ยตัวนี้เด็ดมาก สำหรับหมายที่น้ำไม่ลึกมากต้องใช้ได้เหยื่อดำตื้นลงนะฮะดำตื้นเหยื่อดำลึกลงได้ไม่ได้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดู พอเดาออกไหมครับ นี่ฮะ บีฟีดร้อยครับ หรือ Pointer ก็ได้ฮะ Pointer ร้อย เอส พี โอเคฮะอ่ะสำเร็จไปอีกหนึ่งข้อสำหรับภารกิจสอนพ่อคอกแม่คอกวันนี้นะครับ นี่ฮะ อันนี้ได้ขึ้นมาตัวแรกนะครับ ตัวนี้ตัวพ่อนะครับ ส่วนอันนี้ตัวที่สองที่เพิ่งได้เมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นตัวแม่นะครับ สังเกต แม่จะใหญ่กว่านะครับ อยู่ใต้ลูกเลยครับแม่ ตัวแม่นี่เดี๋ยวขอดูนิดนึงประมาณกิโล แป๊บนึงครับ อืมน่าจะประมาณสี่โลนะครับ ประมาณสี่โล อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการปล่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับอันนี้เป็นคอกเดียวกันนะครับผัวเมียเลยนะฮะ สาเหตุที่เอ่อเอตกทั้งคู่ทั้งทั้งพ่อทั้งแม่เลยเนี่ยเนื่องจากว่าที่นี่เป็นหมายค่อนข้างแคบนะครับเป็นบ่อทราย แล้วก็มีชาวบ้านแถวนี้หาปลาด้วยนะครับคอยทอดแหคอยอะไรลูกคอกชาวบ้านเขาก็เก็บไปกินกันนะครับแต่ว่าเราก็ว่าเขาไม่ได้เนาะวิถีใครวิถีมันแต่ในเมื่อวันนี้ เอเจอเราเจอก่อนนะฮะ ก็เลยตัดสินใจตกทั้งคู่เลยเพราะปกติเอจะตกแค่คอกหนึ่งเอจะตกแค่ตัวเดียว นะครับแล้วก็ปล่อยละ วันนี้ตัดสินใจตกทั้งคู่เลยฮะทั้งพ่อทั้งแม่เลย นะครับ เพื่อเดี๋ยวมันจะได้เข็ดเบ็ดเวลาชาวบ้านมาหาปลาหรืออะไรเงี้ยมันจะได้ ค่อนข้างระแวงมากกว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับ จะได้มีชะโด เป็นปลาเกมให้พวกเราได้ตก กันอีกนานๆเนาะ